ขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับพี่วันนี้กลับมาพบกับทางช่องเรานะครับพี่ใจรักพระเครื่องนะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากเช่าพระนะครับพี่ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-4655834 นะครับหรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 095-4655834 นะครับพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับพี่เดี๋ยวมาเริ่มรายการออเดิร์ฟกันก่อนนะครับรายการออเดิร์ฟนะพี่นะเป็นมีดนะครับพี่เป็นมีดขนาดยาวประมาณ5นิ้วนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตารามนะครับพี่เป็นด้ามไม้ฝักไม้แบบนี้นะครับพี่แล้วก็เดี๋ยวมาดูใบมีดกันนะครับเดี๋ยวผมมาลองลงกล้องดูใบมีดนะครับความสวยความคมความชัดเจนนะครับพี่ มีดมีสนิมกินนะครับพี่สนิมกินแบบก่อนๆนิดนึงนะครับแต่สภาพยังสวยนะพี่ยังสวยสมบูรณ์นะครับ สำหรับเล่มนี้นะครับพี่สำหรับเล่มนี้นะครับเอา 1,800 บาทนะครับมีด หลวงพ่อกวยนะครับพี่ มีดหมอหลวงพ่อกวยขนาด5นิ้วนะครับ 1,800 บาทนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่1นะครับพี่รายการที่1นะครับเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่ทิมนะครับพี่ วัดระหารไร่นะครับน่าจะเป็นปี1กว่าป่ะพี่นะถ้าจำไม่ผิดนะพี่ เดี๋ยวมาดูนะครับลวดลายการต่อโค้ดนะครับอันนี้เจ้าของเก่าบอกว่าเป็นเนื้อนวะนะครับ เดี๋ยวขยับไฟนิดนึงนะครับพี่อันนี้เจ้าของเก่าบอกเป็นเนื้อนวะนะครับพี่แล้วพี่ดูโค้ดนะครับพี่ดูใบหน้าใบตานะครับติดชัดนะครับพี่ พี่ดูนะครับ เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับหลวงปู่ทิมนะครับวัดระหารไร่นะครับข้างหลัง ก็มีโค้ดนะครับพี่มีโค้ดแบบนี้เช่นกันนะครับสำหรับเหรียญนี้แล้วเอามาแบ่งปันกันในราคา 1,500 บาทนะครับพี่ 1,500 บาทนะครับ ต่อมารายการที่2นะครับพี่รายการที่2เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับพี่เหรียญหลวงปู่ทวดข้างหลังเป็นอาจารย์ทิมนะครับข้างหน้านี่เป็นเหรียญหัวโตด้วยนะครับพี่เป็นเหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับพี่แล้วพี่ดูนะครับพี่ความคมชัดนะครับของตัวหนังสือนะครับพี่เส้นสายลายจีวรต่างๆนะครับคมชัดลึกนะครับพี่คมชัดลึก พี่ดูนะพี่นะความสวยความตึงความคมนะครับของพระเป็นธรรมชาติมากนะครับพี่แล้วพี่ดูนะครับใบหน้าใบตาของอาจารย์ทิมเนี่ยสวยงามคมชัดนะครับ สำหรับเหรียญนี้แล้วเอามาแบ่งปันกัน 1,700 นะครับพี่เอา 1,700 นะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมานะเป็นเบี้ยแก้นะพี่เป็นเบี้ยแก้แล้วแบบว่า มีอุด แบบเนี้ยพี่แล้วข้างในมีประหลอดนะครับอันนี้เหมือนอุดชานโรงหรือว่า อะไรลงไปนะพี่นะน่าจะเป็นของหลวง พ่อนุ่มป่ะพี่ไม่แน่ใจนะพี่นะ น่าจะเป็นหลวงพ่อนุ่มนะครับ สำหรับลูกนี้นะครับพี่เอามาแบ่งปันกันนะครับเอา900ครับพี่สำหรับเบี้ยแก้ ลูกนี้นะครับเอา900นะพี่ของหลวงพ่อนุ่มนะพี่นะวัดนางในนะครับ ต่อมารายการที่4นะครับพี่รายการที่4เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับ วัด บางเฮียนะพี่หรือวัดคลองด่านหรือว่าคลองด่านนะพี่เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับกระไหลทองยังอยู่นะครับเหรียญสวยนะพี่ใบหน้าใบตาติดชัดนะครับแล้วพี่ดูนะครับหลวงพ่อปานรุ่นหนึ่งแบบนี้พี่ หลวงพ่อปานรุ่นหนึ่งแบบนี้นะพี่แล้วพี่ดูเส้นหน้าผากนะครับสวยนะครับคมชัดลึกนะครับพี่เป็นเหรียญหลังเต่านะครับ หลวงพ่อปานนะครับพี่ อะไรอนามัยชั้นหนึ่งนะพี่นะ อำเภอบางบ่อนะครับพี่อำเภอบางบ่อ สำหรับเหรียญนี้นะครับเอา 1,500 ครับพี่เอา 1,500 ครับพี่สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับพี่มีมุมมีทางหรือว่า อยากเอาไปศึกษา ก็ยินดีนะครับพี่ต่อมารายการที่5นะครับเป็น พระหลวงพ่อโตนะครับพี่พระหลวงพ่อโตนะครับมีการลงทองนะครับลงทองเก่ามาแบบนี้พี่มีการทาแลกแล้วก็ ลงทองอีกทีนะครับแปะทองเก่ามาแบบนี้พี่แห้งๆเลยนะครับพี่แล้วพี่ดูนะพิมพ์ทรงคมชัดลึกนะครับพี่พิมพ์ทรงคมชัดลึกนะฮะแล้วเนื้อหาจัดจ้านมากนะพี่นะ เนื้อหาจัดจ้านมากนะพี่นะแล้วพี่ดูดิข้างหลังเป็นรอยปาดไม้แบบนี้นะครับพี่เป็นรอยปาดไม้แบบนี้ครับแล้วพี่ดูเนื้อนะเนื้อหาจัดจ้านมากนะครับสำหรับ หลวงพ่อโตกุบางกระทิงองค์นี้นะครับเอามาแบ่งปันกันเลยนะพี่นะเอา800ครับพี่เอา800ต่อมารายการที่6นะครับรายการที่6เป็นพระปิดตานะพี่พระปิดตาหลวงปู่รอดนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่รอดนะครับเป็นไม้แกะเก่านะครับพี่เป็นไม้แกะเก่าศิลปะโบราณเลยนะครับพี่พี่ดูนะครับมีการแปะทองเก่ามานะครับแล้วพี่ดูเนื้อไม้นะพี่นะเป็นเนื้อไม้เก่าๆแบบนี้พี่แห้งๆเลยนะพี่นะแล้วเป็นศิลป์ที่แกะมือนะครับพี่เป็นศิลปะที่แกะมือนะครับ พี่ดูนะพี่นะ แบบนี้เก่ามากนะพี่นะเก่ามากนะครับ สำหรับ องค์นี้นะครับเอามาแบ่งปันกันเลยนะพี่นะเอา 1,500 บาทนะครับเอา 1,500 บาทนะครับพี่สำหรับองค์นี้ถือว่า คุ้มค่านะครับความเก่าพี่ดูพี่รู้อยู่แล้วนะพี่ว่าเนื้อไม้ค่อนข้างมีอายุมากนะครับพี่ 1,500 นะครับ ต่อมานะครับรายการที่7นะครับพี่รายการที่7เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับจังหวัดอยุธยานะครับหลังเป็นพระพรหมแบบนี้พี่แล้วเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับเหรียญกระไหลทองนะพี่สภาพสวยเดิมสมบูรณ์นะครับตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งแบบนี้นะครับพี่ เหรียญรูปทรงโล่นะครับแล้วพี่ดูความคมนะครับความตึงของพื้นเหรียญนะครับเส้นสายลายยันต่างๆคมชัดลึกนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อพรหมเหรียญนี้เอามาแบ่งปันกันนะพี่นะเอา800ครับพี่เอา800 ต่อมารายการที่8นะครับเป็น สมเด็จปกโพนะครับหลวงพ่อกวยนะพี่นะวัดโคสิตารามนะครับ ข้างหลังเหมือนจะมียันพศ2513นะแล้วเป็นยันของหลวงพ่อกวยนะครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับเราพี่ดูนะพี่นะ ความสวยความคมชัดนะครับของปกโพนะพี่นะ เป็นพระเนื้อผงนะพี่นะน่าจะเป็นผงใบลานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแล้วพี่ดูใบโพดิใบโพเด้งๆนะพี่คมชัดลึกนะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะเอามาแบ่งปันครับ 1,000 ถ้วนๆแล้วกันครับพี่มีตลับพุกเอาไว้ขึ้นคอได้เลยนะครับพี่เอาไว้ขึ้นคอได้เลยนะครับเอา 1,000 ถ้วนๆแล้วกันครับองค์นี้ ต่อมานะครับเป็นหลวงพ่อแช่มนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแช่มนะครับวัดฉลองนะครับจังหวัดภูเก็ตนะครับ สำหรับ เดี๋ยวผมมา แกะก่อนนะพี่นะอันนี้เป็นพระแท้นะครับพี่เป็นพระแท้ๆเลย ดูง่ายๆเลยครับพี่ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะพี่นะ จะได้เห็นชัดๆกันนะครับ แกะไม่ออกไปแล้ว ขออภัยนะพี่นะขอโทษในความล่าช้าด้วยนะครับ พอดีว่าแกะไม่ออกนะพี่ อ๋อ แน่นใหญ่เลยพี่ ออกแล้วนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแช่มนะครับวัดฉลองนะครับพี่อันนี้ สภาพสวยสมบูรณ์เดิมๆเลยนะครับพี่สภาพสวยสมบูรณ์เดิมๆนะครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตนะพี่แล้วเป็นล็อกเก็ตแบบว่า เนี่ยดูง่ายๆเลยครับพี่ดูง่ายๆนะครับเดิมๆจากวัดเลยนะครับพี่แบบนี้คือเดิมๆจากวัดพร้อมกล่องเลยครับสำหรับล็อกเก็ตองค์นี้เอามาแบ่งปันกันนะพี่นะเอา800ครับพี่เอา800นะครับสำหรับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับล็อกเก็ตนะครับพี่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนิดนึงนะพี่ขออภัยในความล่าช้านิดนึงนะพี่ ต่อมานะเป็นพระขุนแผนนะครับกุบ้านก่างนะครับเป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับพี่สภาพช้ำๆนิดนึงนะครับแต่พระเนี่ยได้ความจัดของเนื้อนะพี่นะพระได้ความจัดของเนื้อมีคราบลาดำนะครับแล้วก็พี่ดูนะครับเม็ดมวลสารต่างๆนะครับเม็ดกรวดเม็ด เนื้อดินต่างๆนะครับพี่ที่เป็นส่วนผสมของเนื้อพระนะครับพี่ มีความชัดเจนมากนะครับมีความชัดเจนมากนะครับความสวยความคมของพิมพ์นะพี่ดูดิคมชัดลึกนะครับสำหรับองค์นี้นะครับพี่เอาแบ่งปันกันนะครับเอา800ครับพี่เอา800พร้อมตลับพุก1ใบเอาไว้ขึ้นคอได้เลยนะครับพี่นี่ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อนะพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะเป็นพิมพ์มือปุกนะครับพี่ สำหรับเหรียญหล่อเนื้อทองผสมหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับอันนี้เป็นพิมพ์มือปุกนะครับพี่ สภาพเนื้อหาผ่านการใช้นะครับพี่แต่เนื้อทองเหลืองเนี่ยหล่อเก่าโบราณชัดเจนดีนะครับพี่ดูง่ายๆแบบนี้ครับพี่ผิวจัดชัดเจนนะครับ สำหรับองค์นี้เอามาแบ่งปันกันนะพี่นะเอา900ครับพี่เอา900นะครับ ต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงนะครับข้างหลังพ่อข้างมาแบบนี้พี่ข้างหลังพ่อข้างนะครับแล้วเดี๋ยวพี่ดูใบหน้าใบตานะครับใบหน้าใบตาติดชัดมากเลยนะครับพี่ใบหน้าใบตาติดชัดมากเลยนะครับเหรียญตัวหนังสือคมนะครับคมชัดลึกนะครับพี่คมชัดลึกแล้วข้างหลังมีการพอกข้างมาแบบนี้นะครับพี่ข้างหลังมีการพอกข้างมาแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับเหรียญนี้นะพี่นะผมเอาแบบว่าเอาแบ่งปันกันเลยนะพี่ ผมเอา 1,700 ครับพี่สำหรับเหรียญหลวงพ่อทองสุขเหรียญนี้นะเอา 1,700 นะพี่นะสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมานะพี่เป็นพระปุหนังนะครับเนื้อชินเงินนะครับพี่เนื้อชินเงินนะครับจังหวัดอยุธยานะครับกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับแล้วพี่ดูคราบกรุนะครับพี่ดูคราบกรุความเก่านะครับพี่ของพระนะครับพระเก่าๆแบบนี้เลยพี่แล้วก็มาพร้อมกับการเลี่ยมรักษาผิวอย่างดีนะครับพี่สำหรับองค์นี้เอาแบ่งปันนะครับเอา 1,000 บาทนะครับพี่เอา 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับพี่เป็น เหรียญนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับเหรียญพระพุทธโสธรนะพี่นะอันนี้น่าจะเป็นเหรียญเนื้อเงินด้วยนะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อเงินด้วยนะครับ2460นะพี่แล้วพี่ดูความเก่าของเหรียญก่อนพี่ดูความเก่าของเหรียญนะครับตัวหนังสือเนี่ยคมชัดลึกเป็นแท่งอยู่แล้วนะครับเราพี่ดูนะพี่นะ ดูนะ ดูความคมความชัดลึกต่างๆนะครับของพิมพ์ทรงของพระนะครับพี่แล้วดูตัวยันด้านหลังนะครับพี่คมชัดลึกเป็นแท่งนะสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะครับพี่หลวงพ่อโสธรนะครับ ฉะเชิงเทรานะ2460นะครับสำหรับเหรียญเนี้ยเอา 1,900 นะครับพี่เอา 1,900 นะครับเหรียญเนื้อเงินนะครับพี่ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อมานะเป็นพระกิ่งนะพี่นะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อเต๋วัดคงทองนะครับเอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับพี่หลวงพ่อเต๋ คงทองนะครับ แล้วพี่ดูมีจานนะครับมีจานมือด้วยนะครับพี่มีจานมือแบบนี้นะครับแล้วพี่ดูนะครับพี่หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสำงามนะครับพี่ดูเนื้อหล่อเก่าโบราณนะครับเป็นพระกิ่งหลวงพ่อเต๋นะครับพี่ แบบนี้นะพี่เป็นหล่อโบราณนะปี 2500 นะพี่สำหรับองค์นี้นะครับเอามาแบ่งปันกันนะพี่เอา 1,000 ถ้วนๆแล้วกันครับพี่เอา 1,000 ถ้วนๆนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อพระร่วง หลังลังปืนนะครับพี่เป็นพระร่วงหลังลังปืนนะครับอันนี้เป็นหล่อนะครับพี่เป็นหล่อโลหะผสมนะเป็นทองผสมนะครับแล้วก็มีการเลี่ยมเปิดหน้าใช้นะครับพี่อันนี้เป็นพระแท้นะครับดูง่ายอันนี้น่าจะสร้างจากที่ ดอยสุเทพนะปี 2515 หรืออะไรประมาณนี้พี่นะเป็นเหรียญหล่อพระร่วงหลังลังปืนนะครับเนื้อทองผสมนะครับเหรียญหล่อเก่าแบบนี้เลยนะพี่องค์นี้เอา600บาทนะครับพี่เอา600บาทนะครับพี่พระแท้ๆดูง่ายๆแบบนี้พี่ อย่ามองข้ามอย่าปล่อยผ่านนะครับพี่สำหรับพระแท้ๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะพี่เป็นรูปหล่อเนื้อนวะนะครับแล้วพี่ดูใบหน้าใบตานะพี่ดูความคมนะครับของเส้นสายลายจีวรนะครับพี่ดูเส้นสังคตินะครับดูการต่อโค้ดนะครับพี่โค้ดทอเนี่ยอย่างพิถีพิถันนะครับพี่ แล้วพี่ดูเนื้อหามวลสารต่างๆนะครับ ความชัดเจนของพิมพ์นะครับพี่คมชัดลึกมากนะครับพระมีมิติดีทุกอย่างนะครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับเอา 1,200 ครับพี่เอา 1,200 นะครับพี่สำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับ ต่อมานะครับพี่เป็นเหรียญจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินนะครับพี่วัดบางคลานนะครับอันนี้เป็นวัดบางคลานนะครับพี่จอบเล็กนะครับ เป็นโลหะหล่อเก่าโบราณนะครับพี่โลหะหล่อเก่าโบราณแล้วเนื้อจัดมากนะครับพี่เนื้อจัดมากนะพี่ดูตามร่องแขนลึกๆนะครับตามร่องแขนลึกๆนะครับพี่มีหูติดนะครับพี่ใบหน้าใบตาติดลายๆนะครับสำหรับจอบองค์นี้เอามาแบ่งปันกันนะเอา 1,200 บาทเช่นกันครับพี่เอา 1,200 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญพรหมสีหน้านะครับพี่เป็นเหรียญพรหมสีหน้าอันนี้น่าจะเป็นทางหลวงปู่ดูนะพี่นะหลวงปู่ดูวัดสแกนนะครับพี่เป็นเหรียญหล่อเหรียญปั๊มนะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่เป็นเหรียญปั๊มเนื้อทองแดงนะครับความสวยความคมชัดเนี่ยสวยงามมากนะครับพี่ความสวยความคมชัดสวยงามมากนะแล้วพี่ดูนะครับมีจานมือนะครับพี่มีจานมือแบบนี้เลยนะครับแล้วด้านหลังเหมือนจะมีโค้ดนะพี่โค้ดตอกลงไปแบบนี้พี่ เหรียญตึงคมนะครับชัดเจนนะครับยันชัดเจนนะครับเหรียญพรหมสีหน้านะครับหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับสำหรับเหรียญนี้เอา 1,200 บาทนะครับพี่เอา 1,200 บาทนะครับ ต่อมานะเป็นเหรียญฝาบาทรุ่นแรกหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกปี 2504 อะไรประมาณนั้นนะครับพี่แล้วพี่ดูนะครับอันนี้มีจานมือนะครับพี่เหรียญนี้มีจานมือนะครับแล้วพี่ดูใบหน้าใบตานะครับพี่ดูความคมนะครับของเส้นสายลายพิมพ์ริ้วจีวรต่างๆนะครับแล้วพี่ดูตัวหนังสือนะครับคมชัดเป็นแท่งแบบนี้นะครับพี่ข้างหลังเป็นยันมงกุฎเทพเจ้านะครับพี่แบบนี้เลยโอ้เหรียญนี้เอามาแบ่งปันกันครับเอา 1,700 บาทนะครับพี่เอา 1,700 บาทนะครับ ต่อมานะครับพี่เป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับหลังยันยุ่งนะครับพี่ข้างด้านหน้านะเป็นพระปิดตานั่งแบบว่านั่งคุก เขาเรียกนั่งอะไรนั่งยองๆนะครับพี่แล้วพระเป็นเนื้อสำริดนะครับเป็นเนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้พี่เดี๋ยวผมให้ดูพิมพ์ทรงก่อนเป็นหล่อสำริดเก่าๆนะครับพี่พระเก่าค่อนข้างอายุมากนะครับแล้วพี่ดูนะพี่ดูความจัดของเนื้อนะครับพี่ความจัดของเนื้อหาจัดจ้านมากนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นของเกจิท่านไหนนะครับพี่ แต่องค์นี้เอามาแบ่งปันกันนะพี่เอา800 บาทนะครับเอา800 บาทนะครับพี่ ต่อมานะเป็นเหรียญหลวงปู่ หมุนนะครับพี่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ106 ปีนะครับพี่2543นะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับพี่เหรียญสวยคมชัดเจนมากครับพี่เหรียญสวยคมชัดเจนมากแล้วพี่ดูเส้นพื้นเหรียญนะครับเป็นเส้นขนแมววิ่งทั่วพื้นเหรียญนะพี่ เส้นขนแมวเกิดจากการแกะบล็อกนะครับของเหรียญนะครับพี่ที่ช่างเนี่ยใช้ เครื่องมือนะครับในการแซะไปที่บล็อกโลหะนะครับพี่ทำให้เกิดเป็น ร่องรอยเส้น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 แบบนี้พี่พอปั๊มออกมาก็จะติดนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานนะพี่นะเอา 1,400 บาทนะครับเนื้ออัลปาก้าสภาพสวยสมบูรณ์นะครับพี่ ต่อมานะเป็นพระเขาเรียกพระอะไรพี่มันเป็นของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับข้างหลังเป็นยันแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพระอะไรนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรียกพระอะไรนะครับแต่เป็นพระเนื้อผงนะครับพี่ หลวงพ่อนั่งขัดสมาธิแบบนี้ครับพี่นั่งสมาธิแบบนี้เส้นสังกติคมชัดนะครับ แล้วก็พี่ดูเนื้อหามวลสารต่างๆนะครับในเนื้อพระนะครับพี่สวยงามชัดเจนนะครับมีมวลสารต่างๆอยู่ในเนื้อพระนะครับ เขียนข้างหลังเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับอันนี้ต้องเป็นของหลวงปู่โต๊ะอยู่แล้วนะแต่ผมไม่ทราบว่าเขาเรียกพระอะไรนะครับพี่สำหรับองค์นี้ผมเอา 1,000 บาทแล้วกันครับพี่เอา 1,000 บาท ต่อมานะเป็นเหรียญหล่อนะครับเนื้อ ชินตะกั่วนะครับหลวงปู่ศุกร์นะพี่นะเป็นพิมพ์รัศมีนะครับอันนี้เขาน่าจะหล่อมาเป็นแผงนะพี่พระพวกนี้เขาหล่อมาเป็นแผงนะครับแล้วก็มาตัดปีกทีหลังนะครับพี่แต่องค์นี้แบบว่าได้เบิ้ลเลยพี่ได้2องค์นะครับในองค์เดียวนะครับแล้วพี่ดูคราบตะกันนะครับ คราบไขตะกั่วนะพี่นะความเก่านะพี่นะพี่ดูความเก่าคราบตะกันต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับอย่างเป็นธรรมชาตินะครับพี่อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วพี่ดูด้านหลังนะครับพี่ ข้างหลังสวยงามนะครับสวยงามสวยจัดชัดเจนนะครับสำหรับ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุกร์นะครับพิมพ์รัศมีนะครับพี่ องค์นี้เอา 1,500 แล้วกันครับพี่เพราะว่ามัน2องค์เนาะตีว่าองค์ละ750แล้วกันครับเอา 1,500 ครับพี่เอา 1,500 นะครับความเก่านะครับเก่าถึงยุคนะครับพี่ ต่อมานะครับเป็นพระนางพญานะพี่พิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์สังกติหรือเปล่านะพี่นะผมไม่แน่ใจนะพี่นะแต่พิมพ์ทรงสวยงามสวยจัดชัดเจนนะครับพี่ สวยจัดชัดเจนนะครับแล้วพี่ดูด้านหลังนะพี่นะเนื้อแห้งเก่ามากนะครับแล้วพี่ดูเม็ดแร่มวลสารต่างๆนะพี่แล้วพี่ดูนะครับ คราบความเก่านะพี่คราบความเก่านะพระมีอายุนะครับแล้วพิมพ์ทรงในคมชัดลึกมากนะครับพี่ดูเนื้อหาของพระนะครับพระเก่าๆเลยพี่มีคราบลาดำนะครับคราบกรุขึ้นนะครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับเอา 1,000 ถ้วนแล้วกันครับพี่เอา 1,000 ถ้วนแล้วกันครับ รายการต่อมานะเป็นพระกิ่งนะครับพี่อันนี้เป็นพระกิ่งอันนี้น่าจะเป็นของวัดสุทัศน์นะครับพี่น่าจะเป็นของวัดสุทัศน์นะครับมีเจาะรูที่บริเวณใต้ฐานนะครับพี่น่าจะเป็นยุคประมาณ 2,400 กว่าๆนะครับแต่ไม่ใช่24ต้นๆนะเป็น24กลางๆมาแล้วนะครับพี่แต่ ไม่ถึงกับ 2,500 นะครับพี่ ยุคนี้นะพี่นะไม่ถึงนะ และเขย่ามีเสียงนะพี่นะเขย่ามีเสียงนะพี่นะ เขย่ามีเสียงแล้วพี่ดูนะเป็นพระเนื้อสำริดนะครับกับดำนะครับมีการแต่งริ้วลายจีวรนะครับสวยงามนะครับพี่สำหรับพระกิ่งวัดสุทัศน์องค์นี้นะครับเอาแบ่งปันเลยนะพี่นะเอา 1,800 ครับพี่องค์นี้เอา 1,800 นะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับเนื้อสำริดนะครับพี่ ต่อมานะเป็นเหรียญประพาสยุโรปนะครับเหรียญประพาสยุโรปนะครับสมัยร.5นะครับพี่สมัยร.5นะครับแล้วเป็นเหรียญนะพี่ดูโค้ดนะมีโค้ดตอกแบบนี้พี่แล้วพี่ดูตัวหนังสือนะตัวหนังสือคมชัดลึกมากครับพี่ ดูใบหน้าใบตาหลวงพ่อ ของ เสด็จพ่อร.5นะครับพี่ของเสด็จพ่อร.5นะครับสวยคมชัดลึกและข้างเป็นข้างกระบอกนะครับมีโค้ดด้านข้างด้วยนะครับพี่มีโค้ดด้านข้างด้วยนะครับ สำหรับเหรียญนี้แล้วมาดูด้านหลังนะพี่ดูตัวหนังสือนะครับความคมนะพี่ดูดิตัวหนังสือนี่เป็นแท่งเลยนะพี่ เป็นแท่งเลยนะครับอันนี้เหมือน เป็นเหรียญเก่านะพี่เป็นเหรียญเก่านะครับ 2,400 กว่าๆนะสำหรับเหรียญนี้นะเอามาแบ่งปันกันพี่นะเอา 1,600 ครับพี่เหรียญประพาสยุโรปนะครับเสด็จพ่อร.5นะครับรัตนโกสินทร์ศก116นะครับพี่เอา 1,600 นะครับ ต่อมาเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับปี05นะครับพี่หลังเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับพี่เนื้อหาจัดจ้านนะครับหล่อสวยสมบูรณ์นะพี่หล่อสวยสมบูรณ์นะครับคราบความเก่านะครับมีให้เห็นนะครับพี่มีให้เห็นนะครับแล้วใบหน้าใบตาติดชัดมากนะครับพี่ใบหน้าใบตาติดชัดมากนะครับแล้วมาดูด้านหลังนะพี่ด้านหลังเก็บตะไบเรียบๆแบบนี้นะครับเป็นพระหล่อโลหะผสมนะผิวออกแดงๆหน่อยนะครับพี่ ผิวออกแดงๆหน่อยแต่แบบว่าเนื้อหาจัดดีนะพี่เนื้อหาจัดดีสำหรับองค์นี้นะเอา 1,400 บาทนะครับพี่เอา 1,400 บาทนะครับพี่ พูดมาสักพักก็เหนื่อยนะพี่เนาะ แสบคอเหมือนกันครับพี่ ใช้เสียงมากๆนะครับต่อมานะพี่นะเป็นเหรียญโภคทรัพย์นะครับ เป็นข้างหน้าเป็นนางกวักนะครับข้างหลังเป็นใบโพแบบนี้พี่เป็นใบโพวัดศรีประจันตคามนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ2499นะพี่นะ2499นะครับแล้วข้างขอบเนี่ยเป็นขอบเหมือนขอบสตางค์นะพี่นะเหมือนขอบสตางค์แบบนี้พี่แล้วพี่ดูนะเหรียญนะ เหรียญคมสวยงามนะพี่นะเหรียญสวยงามนะเหรียญสวยกระไหลอยู่เดิมนะพี่นะกระไหลเดิมๆอยู่นะครับพี่ กระไหลอยู่เดิมๆนะครับแล้วข้างหลังเป็นใบโพแบบนะพี่เหรียญคมชัดลึกนะครับพี่คมชัดลึกเลยเหรียญนี้เอามาแบ่งปัน 1,200 บาทนะครับ เอา 1,200 บาทนะครับสนใจทักเข้ามาปิดได้เลยนะครับพี่ ต่อมานะเป็นพระลีลานะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับเป็นพระลีลาหลวงพ่อโบ้ยนะครับพี่เป็นหล่อโลหะผสมนะครับ ของหลวงพ่อโบ้ยนะครับแล้วพี่ดูนะครับหล่อเก่าโลหะจัดจ้านนะพี่หล่อเก่าโลหะจัดจ้านนะครับหล่อสวยสมบูรณ์นะครับพี่หล่อสวยสมบูรณ์นะพี่ดูเนื้อหานะของการหล่อโบราณนะพี่สำหรับองค์นี้นะเอามาแบ่งปันกันเลยนะพี่นะ ผมเอา900 บาทครับพี่เอา900 บาทนะครับ ต่อมานะเป็นจอบใหญ่นะครับพี่เป็นจอบใหญ่เลี่ยมเก็บผิวมาอย่างดีนะครับพี่เก็บผิวมาอย่างดีนะครับอันนี้เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ อันนี้เป็นพิมพ์ เป็น ชายเดียวพี่นะน่าจะเป็นพิมพ์หนึ่งชายนะครับแล้วพี่ดูเนื้อหานะครับการหล่อเก่าโบราณนะผิวพรรณจัดจ้านนะพี่ใบหน้าใบตาติดชัดนะครับแล้วก็ดูซอกหูเลยพี่ลึกมากนะพี่นะกล้องโฟกัสไม่ติดเลยนะพี่เพราะว่ามันไกลระยะโฟกัสนะครับ แล้วพี่ดูด้านหลังนะครับพี่ดูเนื้อหาความเก่านะครับดูปากปิงนะดูธรรมชาติของเหรียญนะครับพี่สำหรับเหรียญนี้เอา 1,500 บาทนะครับพี่เอา 1,500 บาทนะครับ ต่อมานะเป็นพระหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงนะครับพี่เป็นขี่ไก่หางพวงนะครับองค์นี้มาพร้อมกับเลี่ยมพลาสติกเก่าๆนะครับพี่เลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้พี่ผมขอ 1,000 ครับพี่ขอค่าเลี่ยมเพิ่มไปอีก100นะเป็น 1,000 นะครับพี่ผมได้มาเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะพี่ ขอ 1,000 บาทนะครับสำหรับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะครับ 1,000 ต่อมาเป็นเขี้ยวเสือนะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับพี่อันนี้เป็นเขี้ยวเสือแกะเก่านะครับ มีจานนะครับมีจานลือแบบนี้พี่แล้วพี่ดูนะครับเล็บจิกๆแบบนี้นะพี่นะเสือเล็บจิกนะพี่ตาลูกเต๋าหูหนูนะครับพี่สำหรับตัวนี้เขี้ยวเสือช่ำๆเลยพี่เนื้อหาช่ำเก่ามากนะครับมีแตกลานเป็นร่องๆเลยพี่นะตามอายุไขนะครับพี่ตามความเก่านะพี่ อันนี้พี่ดูดิ มีจานยันนะครับสำหรับตัวนี้นะพี่เอามาแบ่งปันกัน 1,500 บาทนะครับเอาแบ่งปัน 1,500 บาทนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับพี่ต่อมานะเป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนนะครับพี่วัดบ้านจานนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อผงนะครับพี่เนื้อผงนะครับแล้วพี่ดูนะครับมีเลขโค้ดนะ851นะครับพี่แล้วมีการเหมือนชุบกระไหล่ทองทั่วองค์นะพี่นะเหมือนชุบกระไหล่ทองทั่วองค์นะพี่แล้วพี่ดูเนื้อเป็นพระเนื้อผงนะครับเป็นพระเนื้อผงเก่านะครับพี่หล่อหลวงปู่หมุนนะครับแล้วพี่ดูนะครับดูโค้ดนะครับดูใบหน้าใบตานะครับแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับพี่ องค์นี้เอา500 บาทแล้วกันครับพี่เอา500 บาทแล้วกันครับพี่ ต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับพี่อันนี้เป็นเหรียญ วัดดอนยายหอมหลวงพ่อเงิน 2506 นะครับ เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับเหรียญ สภาพสวยนะพี่สภาพสวยนะใบหน้าใบตาติดชัดนะครับแล้วพี่ดูดิโคกยายหอมนะครับพี่เหรียญเนี่ยพี่ดูเส้นสายริ้วจีวรต่างๆนะพี่ดู ประคตนะครับพี่ดูใบหน้าใบตานะครับดูพื้นเหรียญนะพี่เหรียญสวยตึงคมชัดเจนมากนะครับสำหรับเหรียญนี้นะพี่นะสำหรับเหรียญนี้นะพี่ผมเอา 1,000 ถ้วนแล้วกันครับพี่เอา 1,000 ถ้วนแล้วกันครับพี่แบบนี้ไม่มีแล้วนะครับแบบนี้ไม่มีแล้วมีเหรียญเดียวนะพี่ 1,000 ถ้วนๆต่อมานะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับพี่อันนี้น่าจะเป็นของหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะพี่แล้วพี่ดูนะพี่นะดูเนื้อหาการหล่อเก่านะครับพี่เนื้อหาการหล่อเก่านะครับพี่โลหะผสมหล่อโบราณนะครับเนี่ยผิวออกเกล็ดกระดี่เลยนะพี่นะพี่ค่อยๆมองนะผมจับกล้องนิ่งๆนะพี่มองนะพี่ผิวมันออกเกล็ดกระดี่นะพี่นะ แล้วพี่ดูเนื้อโลหะหล่อเก่าโบราณนะเป็นธรรมชาติมากนะสำหรับองค์นี้นะพระหล่อเก่าเป็นพระชัยวัดหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับองค์นี้เอา900บาทครับพี่เอา900บาทนะครับ ต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่2482นะครับเหรียญเนื้อทองแดงนะสภาพใช้นะครับสภาพใช้นะพี่นะเหรียญสวยคมชัดเจนนะครับเหรียญสวยคมชัดเจนนะครับ แล้วพี่ดูพื้นเหรียญนะครับพี่ดูพื้นเหรียญนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ สภาพจะใช้แบบนี้เอา600บาทครับพี่เอา600บาทนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับพี่ ต่อมาเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับเป็นเหรียญ2508นะครับพี่รุ่น4นะครับรุ่น4ศิษย์ทอสร้างถวายอีกแล้วนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับแล้วพี่ดูเหรียญนะครับเหรียญตึงคมชัดเจนนะครับพี่เหรียญตึงคมชัดเจนนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับพี่ตัวหนังสือเป็นแท่งแบบนี้นะครับแล้วพี่ดูใบหน้าใบตานะพี่ใบหน้าใบตาติดชัดสมบูรณ์มากนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับพี่เอา 1,300 บาทนะครับเอา 1,300 บาทนะครับพี่ ต่อมานะครับพี่เป็น พระผงสุพรรณนะพระผงสุพรรณเลี่ยมพลาสติกนะครับแล้วพี่ดูดิอกใหญ่บึกบักแบบนี้นะครับพิมพ์ทรงสวยงามสวยจัดชัดเจนนะครับพี่สวยจัดชัดเจนนะครับพี่ แล้วพี่ดูนะครับคราบ ลานะครับคราบความเก่ารอยลายนิ้วมือกดแบบนี้นะครับพี่สำหรับองค์นี้พี่เอา900บาทครับเอา900บาทครับ ต่อมานะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นก้นหนูหรือเปล่านะพี่พอดีว่า ผมส่องไม่เห็นนะพี่นะพระเนี่ยออกเหมือนเนื้อเงินนะพี่นะพระออกเหมือนเนื้อเงินนะครับพี่เนี่ยแล้วพี่ส่องลงไปเด <coughs> ส่องลงไปเนี่ยพี่ดูเด ไม่แน่ใจว่าพี่โฟกัสไหมแล้วพี่ดูใต้ฐานนี่มันเหมือนมีผ้าหรือมีอะไรมารองใต้ฐานนะพี่แบบเนี้ย เป็นผ้ายันหรืออะไรนะพี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมได้มาแบบนี้ผมก็ไม่ได้แกะไงพี่สำหรับองค์นี้นะผมเอาแบบแบ่งปันเลยนะพี่เอา800พอครับพี่เอา800ครับราคานี้ขอไม่ต้องต่อนะพี่นะ800ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับพี่วัดดอนยายหอมเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเหรียญปี2506นะครับแต่เป็นเหรียญกลมเล็กกว่าเมื่อสักครู่นะครับพี่เป็นเหรียญเล็กกว่าเมื่อสักครู่นะครับน่าจะมี เนี่ยเขาน่าจะมี2พิมพ์นะอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นี้เป็นพิมพ์เล็กนะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้ผมเอา 900 บาทนะครับพี่เอา900 บาทนะครับ แล้วพี่ดูนะครับเหรียญสวยตึงคมนะครับพี่เหรียญสวยตึงคมนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะครับพี่ตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่ แบบนี้เลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้ผมเอา900นะพี่ต่อมารายการสุดท้ายนะครับรายการสุดท้ายเป็น พระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับพี่เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับองค์นี้เนี่ยพี่เขียวเขียวแบบนี้พี่หล่อโบราณเขียวเขียวแบบนี้หลังมีจานยันแบบนี้พี่หลังมีจานยันแบบนี้นะพี่นะ สำหรับองค์นี้แล้วเอามาแบ่งปันกันนะพี่เอา900ครับพี่เอา900ยังไงสนใจทัก เข้ามาขอรูปเพิ่มเติมหรือต่อรองราคาได้เลยนะครับอย่างคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ